เสด็จสิ้นดับแล้วแก้วของโลก เสียงแซ่ซ้องเศร้าโศกดังโลกสลาย เจ็ดสิบปีเหนื่อยนัก พระวรกาย น้อมกราบส่ง องค์เทพไทย สู่วิมาน สะเทือนอกสะทกท้วยไทยทั่วล่า เสมือนหนึ่งราวกับว่าอุราสะบั้น ผืนดินฟ้าระงมให้สะอื้นสั่น ดังโลกาวูบไหวนั้นหวั่นในทรวง ทะคือภูมิพลังแห่งแผ่นดิน พลประชาราษฎร์ทั่วถิ่นรักแหนหวง พ่อคือพ่อของเหล่าล่าข้าทั้งปวง พ่อของข้าคือในหลวงพระนามภูมิพล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นผมจำนงนำมานำพาคุณผู้ชมมารับชมธรรมะ สาระความรู้ ศิลปวัฒนธรรมรวมถึงข่าวสารของมหาวิทยาลัยของเราครับวันนี้เรามีภาพในงานการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น ที่ทางหน่วยงานราชการของจังหวัดขอนแก่นร่วมกับวัดศรีจันทร์พระอารามหลวงได้จัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ไปติดตามชมในวันนี้ครับ
บำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม บูชาพระธรรม ที่กระบะมุกหน้าหีบพระธรรม พระสงฆ์จตุรวักสวดพระอภิธรรม นิมนต์ สวดพระอภิธรรม วัดอาสมเลยครับตอนนี้ธรรมและนิมนต์ พระครูสุธีแก้ นี้วัด
อารามหลวงจัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวพงศ์กิติภัทย์พิบูลย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดขอนแก่น ต่างรู้สึกทุกโศกและอาดูรเสียใจเป็นล้นพ้น ต่อการเสด็จสวรรคต ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นับเป็นวันที่ความเศร้าเข้าปกคลุมในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ความตอนหนึ่งว่า คนไทยรักษาชาติรักษาแผ่นดินเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาได้ด้วยสติปัญญาความสามารถและด้วยคุณความดี อิสรภาพเสรีภาพความร่มเย็นเป็นสุขตลอดจนความเจริญทุกอย่างที่มีอยู่บัดนี้ เราทั้งหลายในปัจจุบัน จึงต้องถือเป็นหน้าที่รับผิดชอบอย่างสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ
พุทธังสรณังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หะโต เตสะ มมา
ปาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุทธาตากัมมะเทยเยสุ อัปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตกัมมันโต สราชวสติงวเส ติ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ปรารภ ใน พิธี บำเพ็ญกุศลเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เราท่านทั้งหลายซึ่งนำโดย ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ที่ได้มาร่วม กัน ณบริเวณสถานลาน ธรรมของวัด ศรีจันทร์พระอารามหลวงแห่งนี้ณศาลาหลักธรรมแห่งนี้ ก็เนื่องด้วยว่าเราได้มาพร้อมกัน เพื่อที่จะบำเพ็ญ กุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสที่ คนไทยทั้งหลายทั้งประเทศ ได้มีความ อาลัย ต่อการสวรรคต ของในหลวงของเรา แม้ว่าเราจะได้รับทราบจากทาง ทีวีจากสื่อต่างๆให้ เราท่านทั้งหลาย ใช้พระนาม ของในหลวง เป็นคำต่างๆหลายๆคำ เป็นถ้อยคำที่เป็นราชาศัพท์บ้าง เป็นถ้อยคำที่ ถูกประกาศขึ้นมาว่ามาบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเราท่านทั้งหลายยังใช้คำว่าในหลวง ของเรา อยู่โดยทั่วไปเป็นคำที่เราท่านทั้งหลาย ติดปากและเรียกด้วยหัวใจ ของเราท่านทั้งหลายว่าในหลวงอยู่โดยตลอด เมื่อไม่นานมานี้จังหวัดขอนแก่นได้พิมพ์หนังสือ เล่มหนึ่งขึ้นมา แจก ให้กับประชาชน ทั่วไป อาตมาได้อ่านหนังสือเล่มนั้น ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับ พระองค์ ได้เสด็จ มาที่จังหวัดขอนแก่นเป็นครั้งแรก โดย พระองค์ในหลวงของเราได้เสด็จมาที่จังหวัดขอนแก่นครั้งแรกเนี่ย เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถ้าครบรอบก็เหลืออีก สองสาม วันจะครบถึงวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า ก็คืออีก สองสาม วันข้างหน้า พระองค์เสด็จมาโดยจะเล่าไล่มาตั้งแต่ เมืองพล นั่งรถไฟจากบัวใหญ่มาที่เมืองพล ชาวบ้านชาวเมืองเมืองพลไม่เคยเห็นในหลวง ก็พากันไปรอรับเสด็จพระองค์ท่านอยู่ที่นั่น ข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่จากขอนแก่นก็ตามเสด็จไปรอที่นั่น หลังจากนั้นก็นั่งรถไฟต่อมาที่บ้านไผ่ ก็ตามเสด็จชาวบ้านไผ่ก็เต็มทั้งสองทางสองข้างทาง ที่บ้านไผ่ แล้วก็ เสด็จมาถึงจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในสมัยนั้นได้ ทูล ถวายรายงาน ว่า เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองปีที่ไม่เคยมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใด บนแผ่นดินไทยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง เสด็จมาที่ขอนแก่น จนกระทั่งในหลวง เสด็จมา อันนี้ตามที่ได้ศึกษาตามที่ได้อ่านในหนังสือเล่มนั้น ก็ทำให้เห็นว่า ในหลวงของเราเนี่ย ได้เสด็จมาที่จังหวัดขอนแก่นครั้งแรกแล้วยังไม่พอ หลังจากนั้นมีการสร้างเขื่อนใหญ่คือเขื่อนอุบลรัตน์ พระองค์ก็เสด็จมาอีก และต่อจากนั้นเสด็จมาอยู่ต่อเนื่องไม่ขาด และในหลายๆครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จมานั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมาพระราชทานปริญญาบัตร จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่า พระองค์ก็ไม่ได้มาประทานปริญญาบัตรอีก แต่ก่อนหน้านั้นมีอยู่สองครั้งที่น่าสนใจ ครั้งหนึ่งเสด็จไปที่ชุมแพ จะไม่พูดถึง แต่ครั้งหนึ่งนั้นเสด็จไปที่พศสองพันห้าร้อยประมาณยี่สิบที่บ้านหัวนาคำ ที่อำเภอกระนวน ในข้อความที่เขียนนั้น เขียนข้อความไว้บอกว่าเสด็จไป เกี่ยวกับความมั่นคงด้วย อาตมาพอจะเดาออกว่าเกี่ยวกับความมั่นคงนั้นเนี่ย ก็เพราะว่า สะดุดตรงที่ว่าเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย เพราะว่ามีโอกาส ไปเดินธุดงค์อยู่บนภูเขาชื่อว่าภูโน พาพระนักศึกษาสามสิบรูปเดินธุดงค์อยู่บนภูเขาลูกนั้นนะสิบห้าวัน บนภูเขาลูกนั้นมีถ้ำหลายถ้ำ แล้วในถ้ำบางถ้ำมีกระดูก มีร่องรอยของคนตาย ก็เลยถามชาวบ้านแถบนั้นดูว่ามันคืออะไร ปรากฏเขาบอกว่านี่คือกระดูกของสหาย ของสหายเก่าของคอมมิวนิสต์เก่า ที่ต่อสู้กับทางรัฐบาล รัฐบาลตั้งฐานปืนใหญ่อยู่ข้างล่างบ้านนาคำน้อย บ้านดุลศาสตร์แล้วยิงขึ้นไปข้างบน แล้วสหายหรือคอมมิวนิสต์ที่เราเรียกกันว่าคอมมิวนิสต์ อยู่ข้างบนนั้นน่ะก็ ก็ตายก็มีเสียชีวิตแล้วก็เขาเอากระดูกเอาอะไรต่างๆไปไว้ในถ้ำก็แสดงให้เห็นว่าภูโนหรือเทือกภูภูเขานั้นเนี่ย เป็นที่อยู่ เป็นที่มั่นของคอมมิวนิสต์ และอยู่ในช่วงพศเดียวกันกับที่ในหลวงเสด็จมา ที่ บ้านหัวนาคำก็เลยนึกเชื่อมโยงกันเองว่าพระองค์คงจะเสด็จมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ทหารตำรวจ ในสมัยนั้น อันนี้คือ อ่านเห็นแล้วน่าสนใจ ก็จะทำให้เห็นว่า พระองค์นั้นทรงเป็นนักปกครอง ทรงเป็นผู้ปกครองทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความชาญฉลาด ให้กำลังใจ ประหนึ่งว่าประเทศไทยทั้งประเทศนี่คือครอบครัวของพระองค์ พระสกนิกรคือลูก เราท่านทั้งหลายคือลูกคือหลาน ของพระองค์เป็นลูกๆเป็นข้ารองพระบาทของพระองค์ พระองค์ก็เสด็จไปดูแลสารทุกข์สุขดิบ ไปบำบัดทุกข์บำรุงสุข ในทั่วทุกถิ่น จึงโยงมาว่า เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้เราพูดถึง พระมหากรุณาธิคุณ พูดถึง เรื่อง ของ โครงการ ที่พระองค์ ได้ทำขึ้นสร้างขึ้น ให้กับสังคมประเทศชาติของเราจนเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ดังนั้น เราน้อมนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็น ธรรมะให้กับตนเอง อยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำเอาพระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำที่เราฟังเรารู้มากมายจากสื่อต่างๆนั้นดึงมาใส่ตัวเองว่า เราต้องทำบ้านเราให้ดี เช่นเดียวกับพระองค์รักษาปกป้องบ้านตัวเอง ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขบ้านตัวเอง วันนี้ตำรวจและทหารเป็นส่วนใหญ่เป็นหน่วยงานที่มาเป็นเจ้าภาพ ตำรวจแปลว่าผู้ดูแล มาจากคำว่าตรวจตำรวจตรวจ ตรวจแปลว่าดูแล ดูแลภายใน ดูแลสังคมประเทศชาติของเราภายในทั้งหมด ทหารแปลว่าผู้กล้าภาษาบาลีดาหละทหารแปลว่าคนหนุ่ม แปลว่าผู้กล้าหาญผู้ปกป้อง ดังนั้นตำรวจทหารจึงเป็นผู้ปกป้องปกป้อง อะไรปกป้องแผ่นดินของตัวเอง นอกจากปกป้องแผ่นดินของตัวเองแล้วต้องปกป้องป้องตัวเองด้วย ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอน คนที่จะเป็นข้าราชการตำรวจทหารว่า อุทาตากัมมะเทยเยสุ อัปปมัตโตวิจักขโนเป็นต้น แปลว่า ผู้ที่จะรับข้าราชการเป็นตำรวจทหารหนึ่ง ต้องเป็นผู้ตั้งใจทำการงาน ถ้าไม่ตั้งใจทำการงานเป็นตำรวจทหารไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้ เป็น ทหารของพระราชาไม่ได้ เป็นตำรวจของพระราชาไม่ได้ ดังนั้นข้อที่หนึ่งจึงเป็นผู้ที่ต้องตั้งใจทำงาน ข้อที่สองตั้งใจทำงานและไม่พออย่าประมาท อย่าประมาทในหน้าที่ของตนเอง อย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในหน้าที่เพราะเราทำงานเพื่อประชาชน อย่าประมาทในชีวิต ในหลวงของเราเป็นผู้ที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนพระองค์ยังเป็นผู้ไม่ประมาทในหน้าที่การงานด้วยความเป็นกษัตริย์ของพระองค์พระองค์ไม่ประมาท และไม่ประมาทในชีวิตของพระองค์ พระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติธรรม ในขณะนี้มีกระแสข่าวที่เราอ่านแล้วเกิดความรู้สึก ปลื้มปิติยินดีแล้วอยากกราบไหว้พระองค์ ยิ่งนัก มากขึ้นมากขึ้น รักพระองค์มากขึ้นมากขึ้น ว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญ ธรรมทศพิธราชธรรม และบำเพ็ญธรรมสมกับที่ เป็นพระเจ้าแผ่นดินและ ถึงกระทั่งเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ทรงไม่ประมาทในชีวิตและทรงรู้ว่าชีวิตตัวเองวันหนึ่งจะต้องตาย วันหนึ่งจะต้องสวรรคต พระองค์จึงประพฤติปฏิบัติธรรม ว่ากันว่า พระองค์ประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ พระองค์ ทรงไปกราบพระกรรมฐานรูปหนึ่ง กราบเสร็จแล้ว พระองค์ก็ทูลถามว่า จะทำยังไง ให้ประชาชน ประพฤติปฏิบัติธรรม พระกรรมฐาน รูปนั้น ทูลว่า ถ้าจะให้ ประชาชน ในแผ่นดินปฏิบัติธรรม ในหลวงต้องปฏิบัติธรรมก่อนเป็นแบบอย่าง ในหลวงตอบกลับคืนไปว่า โยม ปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าบริบูรณ์แล้ว ตอบพระกรรมฐานรูปนั้นกลับ ว่าโยมเนี่ยประพฤติปฏิบัติรักษาศีลห้าบริบูรณ์แล้ว แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดไม่ประมาทในชีวิต พระกรรมฐานรูปนั้นก็เลยทูลว่าถ้าอย่างนั้น แผ่นดินก็จะสงบสุข ถ้า พระองค์ประพฤติปฏิบัติธรรม สมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต ข้อต่อไปผู้ที่จะเป็นข้าราชการตำรวจทหาร เป็นข้าบาทของพระมหาราชาพระมหากษัตริย์ได้ต้องเป็นผู้รอบคอบ เป็นผู้รอบคอบเป็นผู้มีปัญญา รอบคอบในการทำหน้าที่ต่างๆรอบคอบรอบด้านมองให้ทะลุ วิจักขโน ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าวิจักขโน มองการไกลมองให้ทะลุปัญหา ในหลวงก็เช่นเดียวกันพระองค์ทรงมองการไกลเห็นปัญหาบางปัญหาเนี่ย เรามองไม่เห็นแต่ในหลวงมองเห็น ปัญหาที่เราคิดว่าเล็กๆแต่พระองค์คิดว่ามันยิ่งใหญ่ต่อ ชาวบ้าน พระองค์ ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือ และสุดท้าย ทำการงานให้สมบูรณ์บริบูรณ์ งานการใดๆที่มีอยู่ รับหน้าที่ตำแหน่งในหน้าที่ใดทำหน้าที่การการนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ทั้งหมดนี้ในหลวงทำเป็นตัวอย่างแล้ว ในหลวงเป็นผู้ภาคเพียรในการทำงานมุ่งมานะในการทำงาน ในหลวงเป็นผู้ไม่ประมาท ในหลวงเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้รอบคอบ ในหลวงเป็นผู้ที่ทำงาน สำเร็จบริบูรณ์ในหน้าที่การงานนั้นๆของตนเองดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้น้อมนำเอา ธรรมะที่ในหลวงได้ปฏิบัติ ทั้งสี่ประการ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเป็นพระบาลีไว้ว่า อุฏฐาตากมเทยเยสุอัปมัตโตวิจักขโนเป็นต้น ซึ่งแปลว่าคนจะเป็นข้าราชการทำงานให้กับพระราชาจะต้องมีธรรมะสี่ประการคือเป็นผู้ภาคเพียรในการทำงานเป็นผู้ไม่ประมาทในการทำงานในชีวิตเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้รอบคอบเป็นผู้ทำงานเสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทั้งหมดทุกประการที่ได้รับมา ตามในแห่งพระธรรมเทศนาที่ได้แสดงมานั้นเทศนาปริโยสาเนในอวสานการเป็นที่สุดหยุดลงแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ปารภเนื่องในโอกาสที่เราท่านทั้งหลาย มา บำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่ในหลวงของเรา นั้น ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงรวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยพร้อมทั้ง บุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญในวันนี้จง อำนวยผลอำนวยพรส่งถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงของเรา และขอให้ท่านทั้งหลาย ประสิทธิ์พรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธุ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโลกนิราชภัย ประสงค์สรรกุศลใดก็จงสมประสงค์จงทุกท่านทุกประการรับประทานวิสัชนามาพอสมควรแก่เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีณกาลบัดนี้
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโยสัพพะโล โค วินัสสตุ
รายการของเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม หากมีข้อแนะนำหรือติชมรายการ ส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ครับ พบเจอกันใหม่ได้ครั้งต่อไปวันนี้ผมและทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
ภาพติดข้างฟ้าเด็กน้อยถามว่าเป็นภาพผู้ใด แม่พากราบไหว้ด้วยใจ คือสิ่งใหญ่ในหัวใจ คน จำไว้เด้อลาสูงกว่าแผ่นฟ้ามีค่าเหลือล้น ท่านคือองค์ภูมิพลที่พวกเขาเอิ้นพ่อของแผ่นดิน มีอยู่มีกินแผ่นดินไทยไม่เคยอดอยาก พ่อหลวงทรงลำบาก เหนื่อยยากไม่เคยท้อถอย แผนที่ในมือกับวิทยุสื่อสารอันน้อยแดดร้อนฝนตกเหงื่อหยดย้อยปล่อยขึ้นเขาลงดอยพ่อยังก้าวเดิน ทศพิธราชธรรมให้นำชี้ ยึดมั่นความดีตามที่พระองค์ดำเนิน เพียงสองมือเปล่าผมดำจนเทาเพราะงานหนักเกิน บำเพ็ญความเพียรก้าวเดินสมเป็นยิ่งกว่า เนื้อองค์ราชัน ภาพติดข้างฝาเด็กน้อยถามว่าภาพหายไปสายพ่อหลวงของปวงชาวไทยพระองค์ยิ่งใหญ่หาใครเทียมกัน เห็นบ่ลูกหลาภาพติดข้างฟ้ายังอยู่ตรงนั้น บ่เคยหายไปสักวันยังอยู่นิรันดร์ในใจของ เรา